พอดีเปิด ออเดอร์ทิ้งไว้เนาะ แล้วก็ไม่ได้มาวิเคราะห์ให้ให้พี่ๆฟังนะครับว่าเหตุผลในการเปิดออเดอร์คืออะไรเนาะ ก็รีบเปิดปุ๊บแล้วก็รีบอัดวิดีโอไว้เนาะแล้วก็รีบออกไปทำธุระคือตอนนี้กลับมา ราคาก็ชน ที พี เรียบร้อยเนาะก็คือเปิดแท่งนี้เนาะ ที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ไปชน ที พี ประมาณแท่งนี้ ประมาณหกนาทีนะได้ไหม เออประมาณหกนาที แท่งนี้เนาะ ไปถึงแท่งนี้ ห้านาทีหรือเปล่า อืมเจ็ดนาทีนะครับเปิดออเดอร์ที่ สิบห้าจุดสามศูนย์ เนาะ ที พี ที่ สิบห้าจุดสามเจ็ด เจ็ดนาทีนะครับ เออเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะเหตุเหตุผลในการเปิดออเดอร์ buy นะครับของคู่เงิน สวิสฟรังก์นะครับกับ Japan Yen เนาะ มาที่ time frame day ก่อนนะครับ อ่า time frame day แล้วก็ย่อมลงนิดนึงเนาะ นี่ time frame day เห็นเป็นเทรน ขาขึ้นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมลบ Fibo ออกก่อนนะฮะ สิบห้านาที Time frame day เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ เนาะชัดเจนเลยเพราะว่า เส้น ราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ อ่าลองตี เดี๋ยวเราลองตีเทนนะครับ เทนรับเนาะ หรือ support support เนาะไม่ใช่ spot หรือ support อ่า support trend line เนาะเออตีขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตีขึ้นไปอย่างนี้ เออซึ่งซึ่งซึ่งเราต้องเข้าใจว่า ควรจะตี ตี ตีในราคาอดีตนะฮะ จะได้รู้ว่าที่ผ่านมามันมันเป็นยังไงอ่ะผมตีตรงนี้นะ นี่ นั่นหมายความว่าราคาที่มันเคยหลุดตรงเนี้ย ถ้ามันขึ้นไป test ก็แสดงว่ามันมันจะต้องไปไปทดสอบบริเวณนี้เห็นไหมครับ แล้วราคาปัจจุบันก็ไปทดสอบ trend trend รับเนาะที่เคยเป็นเทรนรับ หลุดไปก็เป็นเทรนต้านของราคา นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาตีตรงราคาล่าสุดอะไรเงี้ยคือเราจะไม่รู้เลยนะ เออ เราจะไม่ไม่ทราบเลยนะฮะ ฉะนั้นก็ควรไปดูว่าอดีตมันเคยมา ตรงไหนยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะ เออ ผมก็ตีตรงนี้ แล้วก็อีก key keyword ที่สำคัญตรงนี้ผมเห็นเป็นรูปแบบของ สามเหลี่ยมเนาะ เห็นไหมครับ เออ นะฮะ แต่ถ้าเกิดจะตีให้สวยๆหน่อยสามเหลี่ยมก็ อย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมครับ ตามทฤษฎีเนาะที่เราร่ำเรียนกันมานะฮะ เป็นสามเหลี่ยม ascending นะครับ ascending triangle เนาะ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นนะครับ โดยที่ low ยกขึ้น เห็นไหมฮะ low ยกขึ้น เฉียงขึ้นนะฮะ low ยกขึ้น แต่ high เท่าเดิมเนาะ เกิดการบีบอัดของสามเหลี่ยมนะฮะ เออ ฉะนั้นตามทฤษฎีมันก็จะวิ่งขึ้นไป ที พี ตรงไหนก็จะ ที พี บริเวณที่เคยเป็นแนวรับของราคานะครับ แล้วก็กลายเป็นแนวต้านของราคาใหม่เนาะ ผมก็โอเค เห็นแล้วว่าราคามันเบรกไป ผมก็เลยไปเปิดที่ time frame เล็กกว่านะครับ อ่า time frame เล็กกว่า อ่าเดี๋ยวผมตี Fibo ก่อน ต้องตี Fibo เนาะ ถึงจะเห็น ระดับการเบรกของราคา ตี Fibo ตี Fibo นะครับ เปิด time frame ที่เล็กกว่าเนาะ เออ แล้วก็ตี Fibo ขึ้นไปที่ time frame สิบห้าก็ได้ เราก็จะเห็นแนวต้านของราคานะครับ เออผมเปิดออเดอร์ตรงไหน เอา ตรงนี้เหรอ แป๊บนึงนะ อ่า ตี Fibo ขึ้นไปนะครับ ดู time frame เล็กเนาะ ก็เห็นราคา พุ่งขึ้นอย่างไงเนาะ จริงๆผมเปิดออเดอร์ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมดูที่หนึ่งนาที ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าหนึ่งนาทีตรงนี้เห็นไหม ราคามันไปติดกับตรงเทนต้านของเราพอดีนะครับ แล้วก็ เหมือนตรงนี้จะเป็น แนวต้านของราคาฮะ ผมก็เลยตี Fibo ขึ้นไป ก็ตีเดี๋ยวก่อนนะ Fibo อ่ะ ตีตรงนี้เว็บนี้ นี่ นี่เห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้ key หลักของคู่นี้ก็คือเมื่อ break trend ต้านขึ้นไปนะครับ ดูนะฮะ ผมเปิดตอนที่ราคา break trend ต้านเนาะ เออ เห็นไหม เบรกปุ๊บผมก็เปิดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาทีนะฮะ ก็ชน ที พี เนาะ หลังจากนั้นราคาก็ มาแตะตรง ตรงนี้น่าจะเป็นเทรน อ่าตรงแนวต้านของสามเหลี่ยม ascending น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมลองย่อลงก่อน สิบห้า นาที ใช่ไหม หรือว่าเป็นเส้นของเทรนต้านผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่ หนึ่ง ชั่วโมง อ๋อ เป็นเส้นของเทรนต้าน ใช่ เส้นของเทรนต้านนะเออโอเคนะครับ เดี๋ยวไงผมได้จังหวะในการทำกำไรคู่เงินอื่นๆที่ ที่ชัดเจนที่ที่สวยเนาะ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินไหนที่จะสวยไม่สวยเดี๋ยวผมพยายามจะอัดไว้สำหรับเป็น case study เนาะให้พี่ๆได้ศึกษากันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีฮะ